สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับผม Raptor หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ รูปทรงนะครับสวยทันสมัยนะฮะ ตัวรถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ ล้อสีจัดแจ๊ดเลยนะครับ สีส้มๆนะครับล้อ เครื่องยนต์ดีมากนะพร้อมใช้งาน คันนี้ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ สวย ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าพันหกร้อยโลนะครับผมไมล์น้อยนะฮะ ชุดสีมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตรงสีขาวๆนะครับ ตามการใช้งานทั่วไปนะครับโดยรวมเครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าซื้อไปก็ขับขี่ใช้งานได้เลยนะครับ สะอาดมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผมรถสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ